สวัสดีตอนสายๆแล้วเนาะวันนี้วันเสาร์เนาะ ครับวันนี้ก็ ให้อาหารเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็ดได้พักผ่อนแล้วเรียบร้อย ก็วันนี้เราจะมาขุดมูล มีมูลให้ขุดด้วย ขุดมูลส่งลูกค้า น้องเป็ดก็ได้ออกไปพักผ่อนเหมือนเดิมครับ โรงนู้นก็เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมของเขาก็จะมีน้องไก่ด้วยนะครับ ช่วงนี้หมาหมาหมาลงเนาะน้องไก่ก็โดนกัดไปหลายตัว ครับ โดนกัดไปหลายตัว นะครับ น้องเป็ดก็จะอารมณ์ดีทุกวันแล้วก็จะไข่ดีทุกวันนะไข่เบอร์เสมอกันมากเลยครับช่วงนี้ ครับผมเราก็ให้อาหารโปรตีนยี่สิบ เนาะ เนี่ยครับ บรรยากาศ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะมีเด็กนักเรียนมาช่วยงานพ่อแม่สองคนเนาะ เขาก็จะมาช่วยเป็นประจำไม่มีวันให้เล่น มีแต่วันทำงานกับวันเรียน ก็จะมี พนักงานใหม่ ฝึกงานหนึ่งคน นะครับมาช่วยงาน ก็จะมีเด็ก นักเรียนเด็กมาละลาลูกเก็บไปเก็บตรงที่มันอยู่ข้างนอกก็ได้อันนั้นมันไม่เลอะ เอาไว้ใส่แผงเลย เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับเลี้ยงเป็ด ตื่นเช้ามาก็มาช่วยกันเนาะจะเป็นธุรกิจครอบครัว ครับผมลงนู่นก็ไข่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เดี๋ยวอีกสักสองสามวันก็น่าจะได้ค่าหัวอาหารและทีนี้ เขาจะเลี้ยงตัวเองเขาได้แล้ว ต่อไปเขาก็จะเลี้ยงเราทีนี้ครับอ่าเราใช้เวลาอยู่กับเขามา นานพอสมควรเนาะประมาณเกือบยี่สิบวันแล้ว สิบกว่าวัน ประมาณสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดวันสิบหกวัน ครับ เขาก็เริ่มไข่ขึ้นมาเยอะแล้วประมาณห้าแผงแล้วครับตอนนี้ห้าแผงหกแผงแล้ว และอีกสักพักเขาก็จะเลี้ยงตัวเองเขาได้แล้วครับประมาณอีกไม่เกินสามวันครับ เนี่ยครับได้เจ็ดแผงแปดแผงเก้าแผงสิบแผงนี้ก็สบายแล้วที่นี่ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ในแต่ละวันครับเก็บไข่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตื่นเช้ามารับตังก็เป็นอาชีพนี่แหละครับ ไข่ไม่พอส่งนะตอนนี้ ลูกค้าต้องการร้อยเมื่อวานก็ได้ไปแค่เจ็ดสิบ อืมอีกเจ้าหนึ่งก็ต้องเลื่อนเขาออกไปอีกเพราะว่าไข่เราไม่พอจำหน่ายเนาะไข่วันละเจ็ดสิบแผง ช่วงนี้ก็เจ็ดสิบแผงเจ็ดสิบกว่าแผง นะครับก็จะประมาณนี้บรรยากาศ เย็นสบายครับตอนเช้า เลี้ยงเป็ดก็จะเป็นอาชีพ ที่แบบว่า มีรายได้ทุกวัน เนาะ แค่จะหนักช่วงแรกๆที่เราลงทุนอ่าค่าหัวอาหารค่า ตัวเป็ดค่าโรงเรือน แต่พอเขาได้สร้าง รายได้ให้เราแล้วมันมันคุ้มนะครับสำหรับผมผมว่ามันคุ้มคุ้มมาก คุ้มมากครับเลี้ยงเป็ด แต่เราถ้าเลี้ยงเยอะๆเราก็ต้องมีตลาดก่อนอันดับแรก เราอย่าไปฟังว่าโอ้ยต้องเลี้ยงเยอะถึงจะอยู่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราจะลงทุนเราต้องเหนื่อยหน่อยทีแรก ต้องเหนื่อยหาตลาดก่อนนะครับก่อนเราจะลงทุนอะไรลงไปไม่ใช่ว่าเป็ดไข่มาเยอะๆแล้วก็ไม่มีที่จำหน่าย เดี๋ยวทีนี้ก็จะมีปัญหาที่หลังทีนี้ จะมีปัญหาเรื่องขาดทุนไข่เน่าไข่เสียนานไปอาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ของเราไม่มีนะครับ ของเราเริ่มมาจากจุดเล็กๆจุดที่ว่าให้พนักงานที่ฟาร์มไปขาย แล้วก็เขาขายไม่ได้ทำไม่ได้ที่แรกก็บอกว่าทำได้ทำได้ก็ขายไปเรื่อยๆพอช่วงที่ จังหวะปิดเทอมมันก็จะขายหนืดไข่เขาก็เลยขอเลิกขาย เนี่ยครับ มันบ่งบอกถึงการ การวิธีขายของคือ เรา ต้องมีความอดทนนะครับกับการขายของ เราจะไปคิดแต่ว่าเอ้ยขายได้ขายได้วันที่ขายได้ก็คือได้วันที่ขายไม่ได้ก็คือไม่ได้ ครับเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการขายของตัวเองทีนี้ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะขายได้ จากวิ่งตลาดเดียวเราก็ต้องวิ่งเช้าเย็นจากวิ่งเช้าเย็นเราก็ต้องมีส่งด้วยอ่าก็จะเป็น ทำงานหลายทางทีนี้ แต่เมื่อก่อนเขาทำงานเขามีแต่จะขาย ขายปลีกอย่างเดียวเนาะ ขายปลีกอย่างเดียวพอทีนี้ขายไม่ทันพอขายไม่ทันแล้วรายส่งเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้อง ขาย ขายหลายๆวิธีเนาะขายหลายๆวิธีขายส่งบ้างปลีกบ้าง อ่าลูกค้าก็อย่าไปเอาคนเดียวก็แบ่งๆกันไปนะครับก็จะประมาณนี้ มีคนนี้คนนี้เผื่อคนนี้ไปเจอเจ้าใหม่ที่ที่เขาโอเคกว่าเราอย่างเงี้ยเขาก็ทิ้งเราสามารถทิ้งเราได้ตลอดครับลูกค้าเนาะ เราก็แบ่งๆกันไป อ่าอย่างน้อยๆก็คนนึงไม่อยู่เรายังมีอีกคนนึงอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เราก็เพิ่มอัปเดตยอดขายได้ทีเนี้ย ถ้าอย่างอย่างผมตอนเนี้ยหลักๆเลยคือประมาณมีอยู่ประมาณสี่เจ้าเนาะที่หลักๆเลยสี่เจ้าห้าเจ้าที่ไข่ไม่พอที่สู้มาด้วยกันตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเนาะ ครับก็จะประมาณนี้ลูกค้าใหม่มาเราก็พอมีแบ่งให้แต่ว่า เราก็ให้ ให้ประจำไม่ได้เพราะว่าไข่เราแค่นี้เราก็ไม่พอแล้วนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้วิธีการเลี้ยงเป็ดก็ง่ายๆทำให้อาหารเสร็จเก็บไข่เสร็จก็ปล่อยให้เขาออกไปตามอัธยาศัยข้างนอกมีพื้นที่ให้เขาเดินเล่น มีน้ำให้เขาดื่มมีน้ำให้เขากินอากาศหนาวก็ไม่จำเป็นต้องให้ลงน้ำครับไข่เหมือนเดิม เนาะแต่ถ้าอากาศร้อนๆเขาก็จะเครียด พอเขาเครียดและอาหารก็จะกินไม่หมดทีนี้ เราก็จำเป็นต้องให้เขาเล่นน้ำ มีน้ำกินให้เพียงพอ นะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ และกดติดตามกันด้วยนะครับให้กำลังใจ เกษตรตรกรสวนยางพาราจังหวัดบึงกาฬของเราด้วยครับผม สวัสดีครับ